มาดูกันต่อเลยนะครับ กับช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ ก็ตอนนี้นะเรามาดูการทำงานของพี่ๆ ในช่างกันนะฮะ ที่ต่อเติมบ้านนะ ตอนนี้ ก่อฉาบนะครับ ปิด น่าจะเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของการก่อนะ น่าจะเสร็จในส่วนของก่อขึ้นแล้วนะฮะ นี่นะครับ รอยก่อ เพิ่งเสร็จหมาดๆ เลยนะครับ นี่นะฮะ รอแต่ปูนแห้งนะฮะ ตอนนี้ช่างก็เก็บงานนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะอัปเดตกันนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ขออนุญาตนะครับนายช่างนะฮะ มาดูข้างในกันบ้างนะครับ นายช่างอัสดงนะฮะ คุณนะครับ กำลังปาดปูนอยู่นะครับ ก็ก่อขึ้นนะครับ นี่นะฮะ ดูงานข้างในนะครับ เป็นศิลปินก็ได้นะครับ เป็นช่างก็ดีนะครับนะ เฮ็ดได้หลายอย่างนะครับ
ไปไหนมาครับวันนี้
ไปซอยทางบ้านพี่นัทมาครับ
อ๋อ ขึ้นบ้านใหม่
ซื้อของเข้าบ้านนี่แหละครับ ที่ขึ้นมื้ออื่นครับ
อ๋อ
ขึ้นมื้ออื่นพาไปซื้อของนะครับ เอารถไปขนของซอยเพิ่น
ครับ
ก็เลยแวะมานี่เลยครับ
อ๋อ วานนี้ก็บ่เห็นเนาะ
นี่ก็ เห็นน้องนุกบอกว่ามีรถมา รถใครมานะ ออกไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ รถใครมา รถใครมา รถใครมาไม่รู้นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเขาน่าจะนี่แหละ เขาน่าจะเคยเข้ามาส่งอยู่ครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างนอกกันต่อนะฮะ มาดูข้างนอกกันต่อนะฮะ นี่ในส่วนของด้านนอกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนของด้านนอกนะฮะ โอ้โห สวยมากเลยครับ อันนี้คือยังไม่ได้ฉาบนะครับ ถ้าฉาบแล้วก็ทาสีนี่ยิ่งจะสวยครับ ถ้าฉาบแล้วทาสียิ่งจะสวยนะ อันนี้ขนาดเพิ่งอันนี้เสร็จนะครับเนี่ย ก็มีรถ นำของมาส่งนะฮะตอนนี้น้องนุกก็แวะไปรับให้นะครับ ก็ถ้าพี่เดือนนะครับพี่หนูนาชมคลิปอยู่นะครับ ก็มีของมาส่งนะครับ เป็นกล่องเล็กๆนะฮะหนึ่งกล่องนะฮะ
ของพี่เดือน
ของพี่เดือนนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันต่อนะเดี๋ยวแอดพาเดินรอบนะฮะ ดูดูดูน้องน้ำกินอะไรนะ กินอะไรนะ เดี๋ยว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 มาดูสิคืออะไรนะ มันคืออะไรเดี๋ยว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  คายก่อน คายก่อน คายก่อนน้ำ คายออกมาก่อน อะไรนะ เดี๋ยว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 นุกมาดูสิมัน น้ำกินอะไรเนี่ย น้ำกินอะไรเนี่ยเดี๋ยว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 อย่าพึ่ง <laughs> อย่าพึ่ง เดี๋ยว มันจะติดคอ
เอามาอย่างความคิดบัดทีนี้
มันจะติดคอดูสิอะไรในปากนะ อะไรในปากนะคายออกมาก่อนคาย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 
ใช่ น้ำ
คายคายคายออกมา อะไรนะ เดี๋ยว <laughs>
มันเหมือนเป็น
ดูดู อะไร
มันเป็นเหมือนข้าวต้มน่ะ
ไม่ใช่ข้าวต้มแล้ว นั่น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  <laughs> อะไรนะ
เป็นไก่
โอ้ยไก่ ไปเอามาจากไหน
นี่โอ้ดึงออกไม่ทัน
อนุเอาออกก่อนมันเหมือนจะเป็นกระดูกคอไก่ โยนทิ้งโยนทิ้ง มันเป็นกระดูกคอกลัวติดกลัวติดคอ
ขอโทษขอโทษขอโทษ
กลัวติดคอน้อง
เครียดให้นุกแล้วนะทีนี้เครียดให้นุกแล้วนะ
มันเป็นกระดูกคอไก่ครับ กลัวติดคอเมื่อกี้ชิ้นใหญ่อยู่
เออ ฮะ
โอ้ยไปหามาจากไหนเนี่ย
เครียดให้นุกแล้วบัดทีนี้เครียดให้นุก เนี่ยน้องอมไว้ในเออ
เออ ยังเล็กอยู่อย่าเพิ่งกินกระดูก
เครียดให้นุก เครียดให้นุกคักๆมือนี้ โอ้ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยว
ไม่เป็นไรให้หนูโตก่อนหนูโตก่อน
เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลัง เดี๋ยววันหลังซื้อปิ้งตับมาให้นะ
เออ
ปิ้งตับอันนี้เป็นกระดูก
มันมีกระดูกมันเป็นกระดูกคอไก่เนี่ยเมื่อกี้
ใช่มันเป็นกระดูกไอ้มีกระดูกเป็นกระดูก
อืม
หมดแล้วมันไปแล้วลูกมันไปแล้วไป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 
หมดแล้วหมดแล้ว มาดูกันต่อนะฮะ
มานี่มานะมามานี่มา มามาเร็วแล้ว
นี่นะครับในส่วนของบ้านนะครับวันนี้ทางบริษัทบ้านน่าจะไม่ได้มานะครับเท่าที่ดูนะครับ วันนี้น่าจะหยุดกันนะครับไม่ได้มานะครับ นี่ก็ในส่วนของบ้านก็ เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะครับ สวยงามนะครับ วันนี้พี่หนูนากับพี่เดือนไม่อยู่นะครับ แอดสองแอดเข้ามานะ ไม่แน่ใจว่าพี่หนูนาไปไหนนะฮะ เดี๋ยวก็เราก็อัปเดตนะฮะที่บ้านพี่หนูนาสักพักหนึ่งนะฮะ ก่อนที่สองแอดจะกลับนะ วันนี้นะฮะแอดไม่ได้เตรียมของมานะฮะวันนี้เดี๋ยวสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะรีบไปธุระนะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้สองแอดด้วยนะครับนะนี่ก็บรรยากาศนะครับ บ้านสวนพี่หนูนานะครับ ก็เป็นรูปเป็นร่างนะครับ ต้นไม้เริ่มเยอะนะครับ ปลูก เป็นสวนนะครับ อากาศเย็นสบายดีนะครับ ตอนนี้นะ ลมโชยมานะฮะ ลมโชยมา น่าจะหนาวนะ ผมว่าตอนคืนนะ พี่หนูนาน่าจะหนาวนะ อากาศทุ่งนานะครับพูดง่าย อากาศริมทุ่งนาน่าจะหนาวนะฮะ ว้าว วันนี้ทำอันนี้ด้วย ปลูกคุณนายตื่นสายนะครับ โอ้โห ปลูกรอบตรงนี้เลยนะครับ ปลูกคุณนายตื่นสายหน้าบ้านของน้องน้ำนะครับ นี่นะฮะหน้าบ้านเลยนะฮะนะ นี่ก็เป็นสวนเล็กๆนะครับ บริเวณข้างบ้านนะครับ ของพี่หนูนานะฮะ ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ